สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่Thai raths TV วันนี้เราจะมารู้จักกับระบบยิงจรวดต่อเนื่องรุ่น DTI-1G MLRS ยานยนต์ระบบอาวุธประเภทนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้กองทัพสามารถยิงจรวดได้รวดเร็วและต่อเนื่องในพื้นที่ปฏิบัติการ ช่วยสร้างความได้เปรียบเชิงปริมาณเมื่อเผชิญกับแนวรบหรือเป้าหมายที่ต้องการการยิงอย่างหนักในช่วงเวลาสั้นๆ DTI-1G MLRS มีแท่นยิงบนรถบรรทุกหรือแพลตฟอร์มล้อยางทำให้เคลื่อนที่ได้คล่องตัวและย้ายฐานยิงได้เร็ว ระบบสามารถบรรจุชุดจรวดหลายลูกพร้อมการยิงเป็นชุดซัลโว ซึ่งเพิ่มกำลังยิงและลดเวลาที่ต้องอยู่ในช่องยิง จุดเด่นอีกอย่างคือความยืดหยุ่นในการใช้หัวรบหลายประเภท ทั้งหัวรบแรงระเบิดสูงหัวรบทำลายเป้าหมายพื้นผิว หรือหัวรบแบบกระจายเป้าหมายตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย การใช้งานต้องอาศัยการฝึกฝนของทีมงาน ตั้งแต่การเล็งการตั้งค่าโหมดยิงไปจนถึงการเคลื่อนย้ายหลังยิง เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบโต้จากศัตรู เทคโนโลยีสมัยใหม่ยังสามารถผสานกับระบบนำทางและข้อมูลข่าวกรอง เพื่อเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพในการยิงโดยรวม นี่คืออาวุธที่เน้นกำลังยิงเร็วและการปรับตัวตามสถานการณ์สนามรบ หากชอบคลิปแอนวอาวุธหรือสงครามแบบนี้ บอกมาได้ในคอมเมนต์แล้วผมจะทำคลิปเจาะลึกให้ในตอนต่อไป